เขาคนนี้ดึงดูดคุณอย่างแรงในระดับความปรารถนา แต่ก็มีจังหวะที่เขาหยุดและวางใจอย่างจริงจังกับคุณแบบที่เขาไม่ได้ทำกับทุกคน หัวใจเขาเหมือนรู้ว่านี่ไม่ใช่ความรู้สึกเล่นๆ และถึงแม้ว่าเขาจะมีความเร่าร้อนอยู่ในตัว เขาก็ระมัดระวังมากกับความรู้สึกที่มีให้คุณ เพราะมันลึกแล้วก็ซอฟต์กว่าที่เขาเคยเจอ เป็นความรู้สึกแรง กล้าบุก ใจเต้น เขาคิดถึงคุณในแบบที่คุณดูน่าดึงดูด น่าค้นหา ทำให้เขาอยากเข้าใกล้ อยากรู้จักมากกว่านี้ มีพลังงานความปรารถนาแฝงอยู่สูงมาก แต่ไม่ใช่แค่เรื่องทางกาย เขารู้สึกว่าคุณมีพลังบางอย่างที่กระตุ้นตัวเขาในแบบที่คนอื่นไม่ทำ เหมือนคนที่อยากวิ่งเข้าหา แต่ก็แอบกลัวว่าจะพลาดอะไรบางอย่างถ้าเกิดรีบเกินไป เขารู้สึกอยากใกล้คุณมากกว่าที่เขาแสดงออก เขามองว่าคุณมีคุณค่า ไม่ใช่แค่เสน่ห์ คุณไม่ใช่แค่ใครบางคนที่น่าสนใจ แต่เป็นคนที่เขาไม่อยากทำพลาด มีความรู้สึกว่าถ้าจะคบกับคุณมันต้องจริงจัง บางคนอาจมีปม ฉันยังไม่พร้อมจะคอมมิต แต่ลึกๆเขารู้ว่ากับคนอย่างคุณ เขาจะมาเล่นๆด้วยไม่ได้ เขารู้ว่าหัวใจของคุณบริสุทธิ์เกินกว่าจะถูกลองเล่นด้วย ไพ่ใบนี้คือตัวคุณในสายตาเขาเลย เขารู้ว่าคุณเข้าใจความรู้สึกคนอื่นแบบลึกมาก และมันทำให้เขารู้สึกที่จะปลอดภัยแล้วก็เปลือยใจ เขาอาจจะยังไม่ได้พูดความรู้สึกทั้งหมด เพราะว่ากลัวว่าถ้าพูดไปแล้วจะต้องเปิดใจมากกว่าที่เขาคิดว่าเขาจะกล้า เขารู้สึกเห็นคุณค่าคุณในแบบที่เขาไม่เคยรู้สึกกับใครมาก่อน เขากลัวว่าคุณจะมองลึกเข้าไปในใจเขาได้ แล้วจะเห็นว่าเขาก็ไม่ได้มั่นคงเสมอไปไพ่ใต้สำรับ Chariot เหมือนเขากำลังตัดสินใจผลักตัวเองไปข้างหน้า เขากำลังผลักดันตัวเองให้ไปถึงคุณ มีการควบคุมอารมณ์ ควบคุมความกลัว และพยายามตั้งทิศทาง เขาอาจยังไม่บอกทุกอย่างตอนนี้ แต่ลึกๆแล้วเขากำลังเลือกว่าจะพุ่งเข้ามาหาคุณอย่างชัดเจนในเวลาอันใกล้นี้ เขาอาจเงียบ แต่หัวใจของเขากำลังเร่งเครื่องมาอยู่เงียบๆ เขารู้สึกกับคุณอย่างลึกซึ้งทั้งในแง่แรงดึงดูด ความเคารพ และการเชื่อมโยงทางหัวใจ ความน่ากลัวสำหรับเขาก็คือ คุณมีพลังพาเขาไปไกลกว่าที่เขาเคยปล่อยให้ใครเข้ามา เขารู้ว่าคุณต้องการอะไรจริงๆ และเขาก็อยากให้คุณได้มัน แต่เขาต้องรวบรวมใจเพื่อจะกล้าเดินเข้ามาแบบคนที่สมควรได้รับอย่างคุณ เขาไม่ได้แค่รู้สึกว่าคุณน่ารัก แต่เขารู้สึกว่าคุณคือคนที่ไม่ควรพลาด เขาอาจไม่ได้พูดมาก ไม่ได้พูดเยอะ แต่ในใจเขามีทั้งความปรารถนาและความเคารพ แล้วก็ความกลัวจะสูญเสียคุณไป และตอนนี้เหมือนหัวใจของเขากำลังเร่งเครื่องมา รอเพียงแค่เขากล้าเดินเข้ามาอย่างเต็มตัว